แต่งงานกับคนอินเดียต้องเลิกกินเนื้อสัตว์ไหม นี่เป็นคำถามที่หลายๆคนสงสัยกันเยอะมากค่ะ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ตรงของตัวเองนะคะ ว่าทำยังไงให้การอยู่ร่วมกันเนี่ยเป็นเรื่องง่ายกับคนที่ทานมังสวิรัติแต่ว่าเรายังทานเนื้อสัตว์อยู่ค่ะ ที่บ้านสามีนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นมังสวิรัติแบบกินไข่ได้ก็คือพวกเขาจะไม่ทานเนื้อสัตว์ทุกชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมูไก่นะคะคือจะไม่ทานเลยแต่ว่าสามารถทานไข่และผลิตภัณฑ์จากนมได้ปกติค่ะ
คะ
ซึ่งถือว่าไม่เคร่งมากเท่ากับบางบ้านที่ทานมังสวิรัติแบบวีแกนที่สำคัญคือเขาไม่เคยบังคับให้เราต้องเปลี่ยนนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ามีข้อตกลงกันง่ายๆ ข้อเดียวก็คือว่าห้ามนำเนื้อสัตว์สดๆเข้าบ้านค่ะ เพราะถ้านำมาทำเป็นอาหารนะคะ อาจจะส่งกลิ่นอันไม่พึงประสงค์สำหรับคนที่ไม่เคยทานเนื้อสัตว์มาก่อนได้ค่ะ แล้วแบบนี้ต้องทานเนื้อสัตว์ยังไงต้องแอบกินไหมคำตอบคือไม่ต้องแอบค่ะ เราสามารถทานได้ปกติ ส่วนมากกิ่งก็สั่งอาหารตามแอปนะคะ ก็คือสั่งมาพร้อมทานเลยง่ายแล้วก็สะดวกมากค่ะ ส่วนคำถามที่ว่าไปทานข้าวนอกบ้านต้องทานอาหารมังสวิรัติไหมนะคะคำตอบก็คือไม่ต้องเลยค่ะ เวลาครอบครัวไปทานข้าวที่ร้านอาหารนะคะ กิ่งอยากสั่งอะไรก็สั่งค่ะแม้ว่าจะนั่งโต๊ะเดียวกันนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่เคยว่าค่ะ อย่างเวลาที่ไปคาเฟ่กับแม่สามีแล้วก็ลูคัสใช่ไหมคะเขาก็สั่งอาหารที่เป็นมังสวิรัติค่ะ แต่ว่ากิ่งก็สั่งที่เป็นเนื้อสัตว์นะคะ ก็สามารถนั่งโต๊ะเดียวกันได้ค่ะ ไม่มีใครรู้สึกแปลกนะคะ ไม่มีใครอึดอัดทุกคนเคารพกันและกันเท่านั้นเองค่ะ ที่สำคัญก็คือลูคัสนะคะ ก็สามารถทานเนื้อสัตว์ได้ค่ะสำหรับลูคัสนะคะ
ค่ะ
ที่บ้านก็ไม่ได้มีกฎอะไรค่ะ ว่าต้องทานแบบไหนนะคะ เวลาที่กิ่งสั่งอาหารที่มีเนื้อสัตว์มาลูคัสก็สามารถทานได้ครอบครัวสามีก็ไม่ว่าค่ะ ถือว่าเปิดกว้างมากๆเลยสุดท้ายแล้วต้องปรับตัวเยอะไหมต้องบอกเลยว่าสิ่งที่ต้องปรับตัวจริงๆนะคะ
สุด
ไม่ใช่เรื่องของอาหารค่ะ แต่เป็นเรื่องของความเข้าใจและการให้เกียรติกันทั้งสองฝ่าย กิ่งก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองให้เป็นมังสวิรัตินะคะ แล้วก็ครอบครัวอินเดียก็ไม่ได้พยายามเปลี่ยนเราให้เลิกทานเนื้อสัตว์ เรากินของเราเขากินของเขานะคะ ไม่มีใครเดือดร้อนค่ะ การอยู่ร่วมกันไม่ใช่การทำให้ทุกคนเหมือนกัน แต่ว่าคือการเข้าใจข้อตกลงของกันและกัน แค่นี้ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้แล้วค่ะ